You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคเรามาในตัวสุดท้ายนะครับ AURA การประชุมนักวิเคราะห์สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมมีบทวิเคราะห์ตัว AURA หรือ AURA นะครับเป็นจากประชุมนักวิเคราะห์หลังงบออกนะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ เรามีมุมมองเป็นบวกเล็กน้อยนะครับจากการประชุมนะครับ2เรื่องนะครับก็คือเรื่องที่1ตัวจำนวนวันสินค้าคงเหลือเนี่ยที่ไตรมาส1มันออกมา95วันเนี่ยมันจะลดลงต่ำกว่า90วันในไตรมาส2นะครับอันที่2เนี่ยตัวพอร์ต สินเชื่อ จำนำทองเนี่ยขายฝากทองเนี่ย จากไตรมาส1ซึ่งออกมาอยู่แค่ประมาณ 1,800 เนี่ย ผู้บริหารบอกว่าไตรมาส2ขึ้นมาเกิน 2,000 แล้วนะครับแล้วก็สิ้นปีตั้งเป้าไว้อยู่ที่ 2,700 นะครับ มาดูที่เป้าของผู้บริหารปีนี้นะครับตั้งเป้าว่ารายได้จะโต 15% ถ้าจำได้เนี่ยก่อนหน้านั้นเขาบอกจะโต 10-15 ตอนนี้มาใหม่บอกว่าโต 15 นะครับแล้วก็อัตรากำไรเนี่ยจะสูงกว่าปีก่อนนะครับถ้าเราเอาตัวเลขเอาเป้าผู้บริหารมาแปลงเนี่ยจะเห็นว่าผู้บริหารกำลังบอกเราว่าใน9เดือนที่เหลือของปีคือเดือนเมษา ถึงเดือนธันวาเนี่ยรายได้จะโตประมาณ 22% นะครับ
อืม
แล้วก็กำไรจะโตประมาณ 41% นะครับนี่คือเอาทั้งปีไปลบ
อืม
2 เดือนแรก
อา อา3 เดือน
แล้วก็ไปเทียบกับ9เดือนของปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับของที่กสิกรไทยเราทำเนี่ย เป้าของผู้บริหารเนี่ยจะสูงกว่าที่เราทำไว้ประมาณ 1% ทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะครับมันถึงเป็นแค่บวกเล็กน้อยนะครับ ในแง่ของ valuation นะครับราคาหุ้นเนี่ยถอยลงมา 20% จากช่วงพีคนะครับในเดือนมกรานะครับตอนนี้เนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ PE ที่ 23 เท่าปี 23 นะครับ ปีนี้เราทำกำไรโต 31% ดังนั้น PEG ต่ำกว่า 1 นะครับถ้าเราดู 3 ปีมองไปข้างหน้า 3 ปีเนี่ยเราทำกำไรจะโตประมาณ 25% นะครับดังนั้นมันก็ดูราคาหุ้นค่อนข้างถูกนะครับในทุกมิตินะครับ เรายังคงประมาณการกำไร นะครับราคาเป้าหมายสิ้นปี 23 อยู่ที่ 19.34 บาทต่อหุ้น แล้วก็แนะนำซื้อนะครับปัจจัยเร่งที่จะทำให้ราคาหุ้นในตลาดเนี่ยวิ่งเข้าหาราคาเป้าหมายของเราเนี่ยคือ
อืม
1 เรื่องขายฝากทองเนี่ย วิ่งเข้าหา เป็นไปตามเป้าที่ผู้บริหารบอกและที่เราทำไว้ 2 ก็คือ จำนวนวันของสินค้าคงเหลือเนี่ยปรับตัวดีขึ้น นะครับเป้าของผู้บริหารคือ 80 วัน จากปีที่แล้วอยู่ที่ 90 วันนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยราคาทองยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ครับผมมีประมาณนี้ครับ
อืม ครับพี่วิสุทธิ์ผมถามนิดหนึ่งคือแล้วในการประชุมนักวิเคราะห์อะครับเขาได้มี guideline ไหมครับว่าไอ้ธุรกิจตัวหลักของเขาแล้วก็ตัว ฝากทองคำของเขาเนี่ย ในเดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ตัวขายฝากทองเนี่ยเดือนเมษาพฤษภาดีขึ้นเยอะนะครับก็คือจากปิดไตรมาส1เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
1,800 กว่าๆนะครับ
อืม
ยอดล่าสุดที่เราเช็คเนี่ยอยู่ที่ 2,100 นะครับทั้งปีเขากะว่าจะอยู่ที่
อืม
2,700 ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเริ่มมาดีแล้วนะครับช่วงไตรมาส4ไตรมาส1เนี่ยอาจจะดูโตช้ากว่าที่ตลาดคาดหวัง
อืม อืม
ก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยมีการถอยลงมานะครับแต่พอถ้ากลับมาโตได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรื่องของการเขาพยายามที่จะขายสินค้าที่มีHigh
อืม ครับ อืม
margin มากขึ้น นะครับเมื่อก่อนเนี่ยยอดขายส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องขายทองแผ่นเยอะ นะครับทองแผ่นเนี่ย
อืม
มันขายได้เยอะก็จริงแต่ว่า margin มันต่ำตอนนี้พยายามมาขายพวกทองที่เป็นดีไซน์มากขึ้นแล้วก็รวมถึงขายเพชรมากขึ้นด้วยครับ
อืมโอเคได้เลยครับพี่สุดผมถามนิดหนึ่งเราจะสามารถ treat หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่เป็นหลุมหลบภัยไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองได้ไหมพี่
ผมว่าพอได้นะเพราะว่าอันที่หนึ่งคือเขาไม่ได้เอาสัมปทานมาจากภาครัฐ
อืม
ไม่ได้ไปขอใบอนุญาตอะไรมีใบอนุญาตอยู่แต่เป็นใบอนุญาตก็เป็นทั่วไปอะนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ถามว่าวันนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เป็นรายใหญ่มากนะครับยังไม่ได้
อืม
ผมยังไม่ได้จัดเขาเป็นกลุ่มทุนแล้วกันนะกลุ่มทุนร้านทองอะไรอย่างเงี้ยนะยังจัดไม่ได้เพราะว่าสาขาก็มีแค่200กว่าสาขาบนสาขาทั้งหมดของร้านทองที่มีอยู่เป็นเกือบ9,000สาขาเนี่ย
<chuckles> เออๆ อืม
ยัง market share ยังอยู่แค่2%เองนะครับยังถือว่าค่อนข้างน้อยครับผม
อืม โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณทางพี่วิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ